เมื่อพูดถึงการแข่งรถที่โหดที่สุด คงต้องยกให้เป็น 24 ชั่วโมง of Le Mans จุดเด่นของการแข่งขันนี้ไม่ใช่การวิ่งให้เร็วที่สุดในรอบสั้นๆ แต่เป็นการพิสูจน์ความทนทานของทั้งรถและนักแข่งตลอด 24 ชั่วโมงเต็ม โดยที่ผู้เข้าแข่งขันต้องวิ่งบนสนามผสมผสานระหว่างถนนปิดและทางสาธารณะ มีทั้งโค้งมากมาย ทางตรงยาว และสภาพอากาศที่ไม่แน่นอน สิ่งเหล่านี้ทำให้ Le Mans เป็นการแข่งขันที่ต้องการมากกว่าความเร็ว รถที่แข็งแรง เครื่องยนต์ที่ทนทาน รวมไปถึงความอึดของนักแข่ง คือกุญแจสู่ชัยชนะ ค่ายรถยนต์หลาย ๆ ค่าย ต่างก็ต้องการใช้การแข่งขันนี้ เป็นเวทีพิสูจน์ศักยภาพของรถตัวเอง อย่างในปี 1950 บริษัท Bristol ผู้ผลิตรถยนต์แห่งอังกฤษ ก็ตัดสินใจก้าวเข้าสู่การแข่งขัน 24 Hours of Le Mans เช่นกัน โดยพวกเขาได้สร้างรถที่มีชื่อว่า Bristol 450 Le Mans Bristol 450 เป็นรถแข่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อการแข่งในครั้งนี้ โดยมีดีไซน์ที่ดูแปลกตา จะเป็นการออกแบบที่ถูกคิดมา เพื่อให้ประสิทธิภาพสูงสุดด้านอากาศพลศาสตร์โดยเฉพาะ ตัวถังรถเป็นแบบคูเป้ ลำตัวยาว พร้อมครีบคู่ที่ด้านท้าย ซึ่งจะช่วยให้รถมีความเสถียรเวลาที่วิ่งด้วยความเร็วสูง หัวใจของ Bristol 450 คือเครื่องยนต์ 6 สูบเรียง ขนาด 2.0 ลิตร ที่พัฒนาต่อยอดจากเครื่องยนต์ของเครื่องบิน ในช่วงก่อนสงครามโลก เดิมมันมีกำลังราว 140 แรงม้า ก่อนจะถูกปรับจูนเพื่อเพิ่มแรงม้าได้ถึง 160 แรงม้า